เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ สหรัฐเนี่ยเพิ่งได้มีการประกาศดัชนี ซี พี ไอ หรือที่เรียกกันว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณอัตราเงินเฟ้อได้ โดยในรอบเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีเนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการเพิ่มขึ้นที่เร็วที่สุดในรอบ สิบสาม ปีนับตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าเงินเฟ้อกันสักเล็กน้อยค่ะ ภาวะเงินเฟ้อนะคะ ก็คือภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้น และถ้าหากเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วเกินไป ก็จะกระทบกับความเป็นอยู่ของประชาชน และความน่าเชื่อถือของสกุลเงินของประเทศนั้นๆด้วยแต่ในกรณีที่มีอัตราเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีได้เช่นกันค่ะ เพราะนี่นะคะก็เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจทางด้านการลงทุนการผลิตและก็การจ้างงานค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขากังวลว่าธนาคารกลางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงิน ซึ่งนั่นก็คือการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อลดอัตราเงินเฟ้อแล้วก็เพื่อลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจค่ะ พอพูดแบบนี้แล้วนะคะ หลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าแล้วธุรกิจไหนบ้างที่จะได้ประโยชน์แล้วธุรกิจไหนเนี่ยจะเสียประโยชน์บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์กกันค่ะ กลุ่มธุรกิจแรกที่น่าจะได้ประโยชน์นะคะ ก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าการที่ธนาคารกลางเนี่ยมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปยังธนาคารพาณิชย์ ให้มีการปรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็อาจทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยได้รับประโยชน์ตามไปด้วยค่ะ เพราะว่ารายได้หลักของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมาจากดอกเบี้ยของการปล่อยสินเชื่อเมื่อดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้น ธนาคารก็สามารถเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้สูงขึ้น และยังมีช่องว่างให้ปรับดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นตามในขณะที่น้อยกว่าหรือช้ากว่า เรื่องนี้นะคะก็จะทำให้ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ หรือที่เรียกกันว่า net interest margin เนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปค่ะ เพราะว่าในบางประเทศที่เขามีเศรษฐกิจเปราะบางเนี่ย การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะทำให้มียอดขอสินเชื่อที่น้อยลง แล้วก็อาจจะทำให้มีหนี้เสียเพิ่มขึ้นได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ อีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือธุรกิจประกัน เนื่องจากบริษัทเนี่ยเขาจะนำเอาเบี้ยประกันส่วนหนึ่งไปเป็นกองทุนสำรองเพื่อสร้างผลตอบแทนนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างการลงทุนของธุรกิจประกันชีวิตกันค่ะ บริษัท เอ เอ ประเทศไทยในปี หกสอง มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ซึ่งได้แบ่งเป็นเงินลงทุนในสินทรัพย์ออกเป็น ตราสารหนี้เช่นพันธบัตรและหุ้นกู้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตราสารทุนหรือหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์อื่นๆ เช่นเงินฝากสถาบัน และอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสัดส่วนการลงทุนที่มากที่สุดของ เอ เอ เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ โดยผลตอบแทนของตราสารหนี้เหล่านี้นะคะ ก็จะอ้างอิงตามอัตราดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ หากอัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น เงินที่บริษัทประกันนำไปลงทุนหรือที่เรียกกันว่า reinvest เนี่ย ก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามไปด้วย รวมถึงเบี้ยประกันที่บริษัทเพิ่งได้รับมาใหม่นะคะ เมื่อนำไปลงทุนเนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเช่นกันค่ะนอกจากนี้แล้วกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าก็อาจจะได้รับประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น เพราะเมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น ก็จะเป็นการดึงให้เงินไหลเข้าประเทศ ส่งผลให้สกุลเงินของประเทศที่มีดอกเบี้ยสูงแข็งค่าขึ้น และเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าเนี่ยก็จะมีต้นทุนในการนำเข้าสินค้าที่ต่ำลง เสมือนซื้อของในปริมาณเท่าเดิมแต่ได้ราคาที่ถูกลงนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยมีการปรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเหมือนกัน อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงธุรกิจที่ได้รับผลประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ามันก็ต้องมีธุรกิจที่เสียประโยชน์เช่นกัน แล้วธุรกิจไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะ ธุรกิจแรกเลยที่จะเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คือกลุ่มธุรกิจประเภท non-bank ค่ะ ผู้ให้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อบัตรเครดิตที่เก็บดอกเบี้ยสูงหรือชนเพดาน เพราะว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถเพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นไปมากกว่านี้ได้แล้ว ในขณะที่บริษัทเหล่านี้นะคะ ก็ยังมีต้นทุนในการกู้ยืมจากแหล่งอื่นที่สูงขึ้น เช่นหุ้นกู้หรือตั๋วแลกเงินที่บริษัทเป็นคนออก นั่นจึงทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยลดลง ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ถือว่าตรงกันข้ามกันกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ กลุ่มธุรกิจถัดมานะคะ ก็คือโรงไฟฟ้า เนื่องจากธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องใช้เงินลงทุนที่สูง ดังนั้นนะคะ ก็เลยต้องกู้เงินจากสถาบันการเงินภายนอกในลักษณะของเงินกู้โครงการ ซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่ลอยตัว เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะคะ ต้นทุนของโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยแต่ก็จะยกเว้นในกรณีที่รายได้ของโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นสูตรที่อ้างอิงตามดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งจะเพิ่มขึ้นสูงสอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนั่นเองค่ะ กลุ่มธุรกิจถัดมานะคะ ก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ พอเมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น จำนวนเงินที่ต้องผ่อนต่องวดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสูงตามไปด้วย อาจทำให้มีความต้องการอสังหาริมทรัพย์ลดลงได้ค่ะและแน่นอนค่ะว่าเมื่อดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลประโยชน์เป็นธุรกิจนำเข้า คนที่เสียประโยชน์ในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นธุรกิจส่งออก เพราะเมื่อเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะ ผู้ส่งออกเนี่ยเขาก็จะแลกเงินกลับมาเป็นเงินบาทได้น้อยลง ส่งผลให้รายได้ของเขาเนี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ นอกจากกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ การเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อบริษัทที่มีหนี้สินจำนวนมาก หรือบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากภาวะดอกเบี้ยต่ำมาเป็นเวลานาน เพราะภาระดอกเบี้ยจ่ายจากทั้งสถาบันและหุ้นกู้ก็จะเพิ่มขึ้นตามทิศทางดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะทำให้บริษัทมีกำไรที่ลดลงนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะที่เราได้พูดไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้งธุรกิจที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นจริงหรือไม่ แต่อย่างน้อยๆนะคะ การทำความเข้าใจว่าธุรกิจไหนจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้เตรียมพร้อมกับการรับมือได้ และก็น่าจะเจอคำตอบในไม่ช้านี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการลงทุน Girl Talk ในวันนี้ ฝากติดตามลงทุน Girl ทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ